น่าจะรู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ มา เอ่อ เที่ยวสวนนกครับ <laughs> นกเยอะจัด น่าจะเป็นรังนกครับข้างบนนะ โอ้แต่ทางนู้นน่ะ สวนนกจริงๆแหละ บ้านชายใหญ่เลี้ยงนกอยู่ โอ้ สวัสดีครับ โอ้ยกได้แล้วเนี่ย โอ้ยกได้แล้ว <laughs> เอารอกยก <laughs> จ้างจ้าง ช่างน้อยไปไหน ช่างน้อยอยู่ไหมครับ โอ้ยกปั๊มใส่แล้วด้วยนี่ โอ้ปั๊มใส่ตรงไหนนี่ตรงนี้เหรอ อ้าวตอนแรกไม่ใช่ใส่ถังน้ำมันเหรอ อ้าว ยังไงนี่ อ๋อใส่ตรงนี้ นี่ทำ เจาะรูจับน็อต เจาะรูจับน็อต น่าจะเป็นปั๊มยี่สิบสามนะครับตัวนี้ ตรงนี้ใหญ่ปั๊มยี่สิบสาม โอ้ โอ้อยู่นั่นเองสวัสดีครับช่างน้อย โอ้ยไอ้นั่นน่ะเอ่อเบาให้หน่อยครับ <laughs> แจ๋วเลยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
อืมเราขึ้นถังอยู่
เสร็จยังถังน้ำมันเนี่ย
กำลังจะได้ลงมือเมื่อวานไม่ได้ทำ
ทรงไหนนี่ทรงอะไร
ทรง
ฮะ
บอกไม่ถูกทรงอะไร
<laughs> ทรงบอกไม่ถูกเหรอ
แต่ว่า ได้เอาเลย
อุ้ย นั่นแหละโอ้โห
เกงขาดด้วยเลยชื่อถูกต้องเกงใหม่
ฮะ โอ้กางเกงผมอะนะ
นี่นะนี่
โอ้ ผมขาดกว่านั้นอีก โอ้ นี่อันนี้ใช้ ทำเองเหรออันนี้ หรือยังไง หรือว่ามีขาย เมื่อเกลียวมัน
สองสว่านฟาดลงได้เลย
สว่างกว่าเลย
เออ
รูไหนตรง
ดูบนคู่บนตรง อันล่างอ้าวอ่ะ
ไอ้หมายถึงว่าใส่ชนเลยใช่ไหม
เนี่ยใส่เข้าไปแล้วอันบนเขาได้อันล่างเนี่ยไม่ได้อันล่างมันอ้าว รถปั่นอะไรจะปั่นตัวล่าง
อ๋อปั๊มตัวนี้ก็จะปั่นกับตัวนั้น หนักไหมช่าง หนักไหม ประมาณกี่โล
ฮะ
เนี่ยประมาณกี่โล
ร้อยห้าสิบ
ฮะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบโล โอ้โห
ฮะเอาดอกแกมาเจ้านี่ให้มัน
ครับ โอ้ไปดูฝั่งนู้นหน่อย
ไม่มี แล้วมาให้ครบเลย
โอ้นี่ชุดกรอง
ขันน็อต
โอ้
เขียนเลย
จิงจกร้องเลยครับ เงาตาแตกหาหมออีกแล้ว
ใส่ยูออกไงล่ะ ทำไมไม่เอาทำไมไม่เอาไปที่ละช่าง
นี่ชุดกรองเลดนะครับ
ใช่แล้วนะ
อืมอะไร โอ้มันมีดามให้ด้วย ดามอย่างนี้เหรอ
มาเร็วๆรอ รอรอ
อึบ
นะที่ไอ้สองรูเนี่ยไอ้รูแผ่นเลดเนี่ย ที่จะขันน็อต
ยังไงช่าง แบบไหน ไอ้กรองเลดจะใส่ตรงไหนกรองเลด
นี่แหละ
ตรงนี้เลย
ครับ เนี่ยกำลังจะใส่คัน
อ๋อ
ขันน็อตขึ้นมาสี่ตัว
อ๋อ มีคานข้างล่างอีก
ครับ
ตัวใหญ่ก็ไม่ได้ไปมีที่มีไปเปลี่ยนสวิตช์
อ๋อ แล้วถอดใบแท็กออกทำไมครับช่าง
มันเชื่อมไม่ได้
อ๋อ เชื่อมไม่ได้ก็เลยต้องถอด
มันมันหมุนเข้าไปไม่ได้
อ๋อ
ฟิตหัว
รูมันเล็ก
รูมเล็ก
รูมันเล็กเออใช่รูมันเล็กรูมันฟิต
อืม รูมฟิต
รวมฟิตของน้ำลายใส่
<laughs> โอ้ โอ้ <laughs> อูนี่หื่นเหมือนกันนะนี่ <laughs>
ดูเถื่อนแย่นางรองอูเดียว
นี่ โอ้
นี่จะเป็นเล็ก
สว่าน สว่านเหล็กเจาะเลสได้ไหม ฮะ
นะ
สว่านเหล็กเหล็กเจาะเลสได้ไหม
ได้ครับ นี่เดี๋ยว
ได้เหรอ
อันนี้เจาะได้ทั้งเล็กทั้งเล็ก
อืม อืม
ไอ้ที่มันเจาะไม่ได้เพราะอะไร
อะไร
มันปวดแขน
อ๋อ <laughs> อันนี้เจาะเอ่อใส่ เอ่อนี่ นี่ กองเลดครับ มาดูข้างล่างกันหน่อยเขาทำอะไรครับสวัสดีครับช่าง
ครับ
โอ้ ทำอะไรนั่นน่ะ
ใส่มอเตอร์ครับ
ใส่มอเตอร์
ครับ
มอเตอร์ตัวเดิน
ครับผม
ใส่ตรงไหนอ่ะ
นี่ครับ
โอ้ คนเดียวไหวไหมเนี่ย
ไวครับ
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพามาดูชุดเพลาครับ ก็ อันนี้ก็ต่อจากเพลาจะเป็นกากบาทนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดเรียกกระดอ สวมเข้าไป นะครับ อันนี้จะเป็นกระดอนี่เป็นตัวเมีย สวมเข้าไปจะเป็นเฟืองเหมือน เหมือนเพลาหกล้อแหละตรงนี้ นะนึกภาพออกไหมครับ กากบาท ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดโซ่ครับเฟืองเฟืองเล็กตรงนั้นเฟืองเอ้ยตรงนี้เฟืองใหญ่ตรงนั้นเฟืองเล็ก เฟืองเล็กอยู่ด้านล่างครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด มาดูมอเตอร์ตัวเดิน ตัวนี้สเปคยังไงครับช่างมอเตอร์ตัวเดิน
ได้จิ้นยี่สามครับ
ฮะ
ได้จิ้นครับ
ไดกิน ยี่สิบสาม อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
ห่อไม่ให้มันลง ไม่ให้ฝุ่นมันเข้ารูได้เข้าได้บรรลัยมันนี้เลยครับ
อ๋อ อันนี้คือจะเจาะเหรอ
ครับจะคว้าน
ควานรู
ครับผม ของเดิมรูมันเล็ก
ไม่ให้เศษเหล็กเข้า
ครับผมไม่ให้เสร็จเลย
อ๋อ ตัวใหม่ครับเลย น็อต เล็กไปควานเลยครับ
เจอน็อตใหญ่ใส่ไม่ได้
แล้วทำไมเราไม่ใส่น็อตเล็กอ่ะ
ของเดิมมาไหม ตอนเดิมมา ของเดิมมามันเล็ก
อันนี้ทำตัววัดน้ำมันใช่ไหม
แต่ระดับ ระดับน้ำมัน
อ๋อก็ ไว้มาอัปเดตอีกรอบนะครับ ต้องไปแล้วแหละ นี่ก็ ใส่ปั๊มตรงนี้ นี่คู่หนึ่งครับ ข้างละตัววะช่าง
นี่ครับ
ปั๊มเนี่ย
เอาลูก
ข้างละลูกเลย ขับอะไรมั่ง
ก็เดินอย่างเดียวเลย
ตัวเดินอย่างเดียวเลย
ใช่ ลูกละลูกละข้างอ่ะ
อ๋ออันนี้ลูกนี้
ใช่
อันนั้นลูกนั้นเลย
ใช่
อ๋อ
เราจะไปเสียเวลากลึงไอ้นี่เองแผ่นปั๊มกลึงเอาเองใช่
นี่นะ ใส่สามเส้นเลย
สามเส้นลูกปืนสามตับ
อู้ ลูกปืนข้างในนี่นะ
ข้างในสามตับ
โอ้โหสามตับเลย
ใช่
ตับเดียวเอาไม่อยู่
ปกติทำตลาดทำมาแค่สองตับเอง
อ๋อ
เราอยากได้สามเลยต้องทำเอาเอง
ยี่สิบสามก็คือตัวนี้จะใหญ่ใช่ไหมตรงนี้สังเกตตรงนี้เหรอ
อ่ายี่สิบสามยี่สิบสามยี่สิบสี่เสื้อนอกเท่ากันหมดเลย
อ๋อ
แต่อยู่กับรถเกี่ยวคันนั้นยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เป็นยังไง
นิ้วใหญ่กว่า
นิ้วใหญ่กว่า
ใช่ นิ้วโตกว่าแรงก็เยอะกว่า
อืม แรงก็เยอะกว่า
กำลังเยอะกว่าเครื่องมาถึงก็หงอยอ่ะ
เออ เครื่องไปถึงก็หงอย แล้วไอ้ไอ้ <laughs> มอเตอร์ตัวเดินทำไมใส่ทีหลังทำไมไม่ใส่ตั้งแต่แรก
หัวเศษเหล็กจะเข้า
ฮะ
หัวพวกเศษ เกียร์
กลัวเศษเหล็กเข้า
ใช่
อ๋อมันเป็นยังไง
เคยครับ เคยตอนนั้นใส่ไว้ก่อนแล้วมันเศษที่เกียร์มันเข้า
อืม
พอต่อจำสายนั่นมันนี่
พวก เศษเหล็กเข้าแล้วเราเอาเราไม่อุดไว้อะ
อุดแต่ไฟมันไหม้เข้าข้างใน
เออ เอาแล้วเอาเอาเหล็กหลุดอุดได้ไหม
ไม่ออก
เอา
นอกจากรื้อออกมาล้างอย่างเดียว ถ้าไม่เห็นก็เรียบร้อยครับพัง
อืมก็เลยใส่ที่หลัง
แต่ทีหลัง
เลยมุดเลยครับ
เพราะว่า เคยแล้ว
เคยแล้ว มีบทเรียน เลยต้องอะไรยากๆใส่ทีหลัง <laughs>
ไม่งั้นก็เดี๋ยวเสียตังค์อีกไม่คุ้ม
เสียตังค์ซ่อมนี่หมดเท่าไหร่ไอ้ตัวเดินไอ้
ตอนนั้น
มอเตอร์
มันเปลี่ยน รถเปลี่ยนแม่
ถึงหมื่นไหม ถึงหมื่นไหม
เพจสองแผ่นเจ็ดพันค่าหรืออีกสองพันห้า
อืม
ตีไปหมื่นนึง
หมื่นหนึ่ง
อ่า
แล้วถ้าซื้อใหม่อ่ะ
ซื้อใหม่ลูกนะ
ครับ
ซื้อเก่านอกมาเช็คก็สองหมื่นห้า
โอ้โหราคาซ่อมครึ่งหนึ่งเลยนะ
<laughs> ถ้างบพิเศษ
อย่างอย่างอันนี้อันนี้ลูกนี้เนี่ยเท่าไหร่นี่ลูกนี้มือสอง เท่าไหร่
พร้อมเช็คอ่ะสองหมื่นห้า
พร้อมเช็ค
ใช่
ตัวนี้นะ
ใช่ลูกละ ไม่เกี่ยวกับแท่นนะ
เอาเอาเฉพาะ นี่สองหมื่น ลูกละสองหมื่นสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า ใช่ไม่รวมหน้าแป้น ไม่รวมหน้าแป้นไม่รวมขาไม่รวมน็อต
อ่านี่อ่ะ อ๋อ สองหมื่นห้า
ใช่ เท่า
สองข้างก็ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
และข้างล่าง
ก็ลูกละสองหมื่นสี่
อ้าวข้างล่างกับไอ้นี่พอๆกัน
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันเลย
ใช่
โอ้เฉพาะปั๊ม
เช็คแล้วอันนี้คือราคาเช็คเรียบร้อยแล้วนะ
เฉพาะปั๊มก็แสนหนึ่ง
ปั๊มมอเตอร์แท่นแสนนิดๆเพราะแท่นมันตกไปตัวละหมื่นกว่าบาทเลย
แท่นนี่นะ
ใช่ของใหม่หมดนะทุกอย่าง
ไอ้ไอ้นี่เหล็กนี่ไอ้เหล็กนี่ทำเองหรือว่าซื้อมา
ใช่ ทำเองหมดเลยทุกชิ้น
เนี่ยเฉพาะเนี่ย
อ่ามะเล่เขียงเฉพาะมะเล่ลูกเดียวนี่สามพันกว่า
เท่าไหร่นี่อ่ะ สามพันแล้วอ่ะ
สามพันสอง
ลูกปืนอีกเท่าไหร่
ลูกปืนตับละแปดร้อยห้าสิบ
แปดร้อยห้าสิบ
สามตับ หกพันกว่าแล้ว
อืม
อ่า
เหล็กอีก
เหล็ก บูท
บูทอีก
อ่า แล้วก็ มันจะมีจำปาข้างใน
อืม
อืม
จำปีมีไหม อ่าเฉพาะชุดนี้เท่าไหร่นี่
ข้างละ สามหมื่น สามหมื่นปลายอ่ะ
สามหมื่นปลาย
ใช่ต่อลูก
โอ้โห
รวมไม่ แฟนรวมน็อตนั่นนี่ก็ตกกับสี่หมื่นอ่ะลูกนึง
โอเคอ่ะสี่หมื่นไปข้างละ
ลูกละ
เออ โอ้ อ่ะพอรู้ราคากันเนาะ คลิปนี้ก็ bye bye ครับ ทุกอย่างมีต้นทุนนะครับ เจอกันใหม่ ไปก่อนนะช่าง ครับ เดี๋ยวมาใหม่ครับ